สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภคลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ Happy Birthday ด้วยนะคะ เป็นเดือนเกิดของใครหลายๆคนนะของชาวราศีพฤษภ บางคนอาจจะลัคนา พฤษภนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดในเดือนนี้นะคะ ก็คนที่มีเดือนเกิดในเดือนนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเฮงๆรวยปังๆนะคะ เจอแต่สิ่งดีเจอแต่คนดีโอเคเนาะ โอเคนะคะ ช่องของเมย์คนที่ติดตามอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าจะแบ่งเป็น 3 สถานะนะคะ คนโสด คนมีคนคุย แล้วก็คนมีคู่นะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาขออนุญาตเริ่มดูดวงให้กับความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมกันเลยนะคะ เราจะเริ่มกันที่ overall energy ก่อน ก็คือจะเป็น energy ทั้งของ 3 สถานะเลยนะคะ ด้วย Oracle Card นะคะ เน้นการอ่าน energy เน้นการอ่าน energy ซะส่วนใหญ่นะคะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านเนาะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัว รบกวน add LINE ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ รายละเอียดค่าครูต่างๆมีให้ไว้ใต้คลิปหมดแล้วนะ ไปศึกษาไปอ่านกันได้ค่ะ โอเค ขออนุญาตดูความรักของชาวราศีพฤษภ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ Koala Spirit นะคะ Spirit has a plan. Oops. Not for you. ไม่รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะอาจจะต้องตัดสินใจทิ้งอะไรที่ไม่ใช่ของคุณนะคะ เหมือน Spirit เนี่ยเขามี plan ที่ดีกว่านี้ให้กับคุณนะคะ เหมือนเขา plan คนที่ดีกว่านี้ plan จะให้คุณเจอสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ ในเดือนพฤษภาคม นี่ก็เป็นเดือนเกิดเนาะ ก็สมควรที่จะคู่ควรกับอะไรที่มีค่านะคะ แล้วก็คุ้มค่าแก่การรอ ไพ่ใบต่อไปเป็น worth waiting for นะคะ The divine timing is at work in your love life นะคะ เดือนนี้บอกเลยว่าชาวราศีพฤษภนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ใครที่ไม่ใช่มีโอกาสที่จะหายไปจากชีวิตคุณนะคะ แล้วคุณจะได้เจอใครที่มันคุ้มค่ากับการรอ คนโสดคุณอาจจะเจอคนที่รอคอยมานานแล้วนะคะ หรือเจอคราวนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าการรอคอยเจอใครสักคน คนที่คุณคิด คนที่คุณหวังนะคะ มันช่างคุ้มค่าจะเหลือเกินนะคะต่อไป เป็นการดู energy ของคนโสดนะคะ ความรัก ของชาวราศี พฤษภนะคะ ของคนโสดก่อนนะคะ ส่วนคนมีคู่เนี่ยมันจะใช้อีกหนึ่ง คนมีคู่กับคนคุยมันจะใช้อีกหนึ่งสำรับนะคะ ในการอ่าน energy เขาคนนั้นของชาวราศีพฤษภนะ Eight of Pentacles นะคะ Knight of Swords Six of Wands มีโอกาสนะคะเอ้ย Six of Swords นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนไกลนะคะ คนที่จะต้องเดินทางมาหากันนะคะ Six of Wands The Wheel of Fortune นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ เหมือนเม ไพ่มันก็คล้ายๆกับ <coughs> Energy ของ Oracle Card ก็คือว่าคุณคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่มีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็มั่นคงนะคะ คนคนนี้จะพาความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้คุณ บางคนอาจจะหมายถึงความมั่นคงในเรื่องของการเงินได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงนะคะ หลังจากที่คุณน่าจะ เพิ่งผ่านสถานการณ์เสียใจมา บางคนคุณอาจจะเพิ่งเลิกกับใครมา หรือเพิ่งถอยจากความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างมานะคะ คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนไกลได้นะคะ อาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างจังหวัด อาจจะเป็นต่างชาติได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาหาคุณเองในเร็ววันนี้ มีโอกาสจะได้เจอกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไพ่ Six of Wands ขึ้นมา คนคนนี้เขาชื่นชอบคุณนะคะ เขารู้สึกว่า เวลาเขาเจอคุณที่เขาเข้าหาคุณเนี่ย เพราะเขาชื่นชอบคุณ บางคนอาจจะเจอกันเพราะเรื่องงานนะคะ เขาชื่นชอบที่คุณดูเป็นคนดูมีอะไร เป็นคนที่ดูประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะช้านะคะ แต่ว่า มี plan step เสมอในการใช้ชีวิตเหมือนคุณไม่ได้ใช้ชีวิตไปเรื่อยนะคะ แล้วคนคนนี้ชื่นชอบกับการใช้ชีวิตของคุณนะคะ ทัศนคติของคุณนะคะ เป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะดูดีมีเสน่ห์เป็นพิเศษไพ่ Six of Wands คือคนที่ famous คือคนที่โด่งดัง คนที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็เลยทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยหมายตา แต่เมย์รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งที่เขาชอบคุณมาก ๆ นะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามาจีบคุณนะคะ Wheel of Fortune คือคนที่คุณจำเป็นจะต้องเจอนะคะ Worth Waiting for กับ Wheel of Fortune ขึ้นมาเมย์รู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องได้เจอรักแท้สักทีนะคะ คุณจะถึงเวลาที่คุณจะต้องได้เจอคนดีๆสักทีนะอ่ะต่อไปไพ่ขยาย Ten of Cups The World นะคะ Three of Cups Two of Wands มีโอกาสจะเป็นคนไกลได้นะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาพร้อมกับแผนนะคะ ในการใช้ชีวิต คนคนนี้เขามีแผนทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว คุณเองก็น่าจะมีแผนพร้อมแล้วเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสสูงมากๆที่จะพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัวนะคะ มีโอกาสเป็นคนสุดท้ายของชีวิตนะคะ ใครไม่ใช่ปล่อยไป อะไรไม่ใช่คุณจำเป็นจะต้องทิ้งไปในเดือนนี้นะคะ เพราะคนที่ดีกว่าใช่กว่านะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามาหาชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับตัวเองเนาะ เป็นของขวัญดีๆนะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควรได้ไหม <laughs> ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภคะ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภคะ Make it God นะคะ Release the idea of mind as soon as you start to say the money, the relationship, the job, freedom arrive. When there is no gasping, the right action gets shown. Free me from the prisons of my dear Lord. มันเหมือนคุณขังตัวเองนะคะ อยู่ในอะไรที่ไม่ใช่มานานนะคะ อยู่ใน limit อยู่ในความคิดของคุณมานานเกินไปแล้ว มันถึงเวลาที่ God นะคะ หรือ Spirit นะคะ หรือจักรวาลจะทำงานให้กับคุณนะคะ ถึงเวลาที่เขาจะปล่อยให้คุณเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง ไม่ว่าจะเรื่องการเงิน เรื่องของความรักนะคะ อะไรก็แล้วแต่ เป็นเดือนเกิดที่ชาวราศีพฤษภจะเจอแต่สิ่งดีๆนะ ก็ ขอให้ชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของคุณ ก็ขอให้เป็นเรื่องราวเอาง่ายๆคือก็อยากจะให้เป็นเรื่องราวของทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆตามที่ไพ่บอกนะคะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัว รบกวน add ไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็เฮงๆรวยๆนะคะ Happy Birthday เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ ต่อไปก็เป็นความรักของชาวราศีพฤษภของคนที่มีสถานะเป็นคนคุยนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขออนุญาตดู energy ของชาวราศีพฤษภค่ะ Six of Cups มีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ หรือบางคนชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงนี้คุณคิดถึงสิ่งเก่าๆ อดีตเก่าๆ คนเก่าๆ อะไรเก่าๆที่คุณเคยทิ้งมานะคะ energy ของเขาเป็น Knight of Pentacles นะคะไม่รู้สึกคนคนนี้เขาเป็นคนที่เวลาเขารักใครเขาค่อนข้างจะช้านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่แสดงออกเรื่องความรู้สึก บางครั้งอาจจะเป็นคนที่ไม่แสดงออกเลยว่ารู้สึกยังไงกับเรานะคะ หรือบางทีอาจจะทำท่าทีเฉยไปเลยก็ได้ โดยที่อาจจะแบบไม่ได้มี action หรือไม่ได้สนใจอะไร Energy ของคุณนะคะเป็น Ace of Pentacles เหมือนช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเมย์ไม่รู้นะว่าใช่ไหม อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่คุณคุยตอนนี้ เขาดูไม่มีท่าทีอะไรให้กับคุณเลยนะคะ ดูไม่ตอบโจทย์อะไรให้กับตัวคุณเลย ก็เลยทำให้คุณอยากจะโฟกัสที่ตัวเองนะคะ แล้วก็ไปคิดถึงอดีตเก่าๆ คนเก่าๆที่มันเคยจบ เอาง่ายๆมันเหมือนประมาณว่า คนนี้แทนคนเก่าไม่ได้นะคะ คนนี้สู้คนเก่าไม่ได้ เหมือนคุณมีความสุขมากกว่ากับคนเก่า แต่ไม่อยากจะบอกนะคะว่าถ้าคนเก่าดีไม่มีทางนะคะ ที่จะเป็นคนเก่าของเรา เนาะ ถ้าเขาเป็นคนดีทุกวันนี้ก็คงยังคบกันอยู่นะคะ หรือว่าถ้ามันดีจริงๆทุกวันนี้เราก็คงยังรักกันอยู่นะคะ อ่ะต่อไป energy ของเขา Knight of Pentacles แล้วก็ไพ่5ไม้เท้านะคะ หรือ Five of Wands คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสับสนในตัวเองพอสมควรค่ะ ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะรู้สึกสับสนกับคนคนนี้ว่าลึกๆแล้วคนคนนี้รู้สึกไงกับคุณกันแน่นะคะ บางทีก็ ดีบางทีก็ไม่ดีนะคะ อารมณ์แบบมามาหายหาย Energy ของคุณเป็นไพ่ Six of Swords บางคนคนคุยกับคนนี้เพื่อลืมคนเก่านะคะ Energy ของเขาเป็น Nine of Cups เขาเป็นคนที่อยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งใครนะคะ เขาเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ ลึกแล้วคนคนนี้ยังมีความ ขัดแย้งตัวเองอยู่นะคะ เป็นคนที่ เอาง่าย ๆ ก็คือชอบคุณไหมชอบ รู้สึกดีกับคุณไหมรู้สึกดี แต่ว่าไม่อยากแสดงอะไรออกไปนะคะ มันเหมือนมีข้อขัดแย้งอะไรในใจเขาที่กันไม่ให้เขาเนี่ยแสดงความรู้สึกออกมาหรือว่าแสดงคือเลือกที่จะไม่แสดงอะไรให้มันมากมายกว่านี้นะคะ ส่วน energy ของคุณก็คือ ถ้าไม่ใช่หมายถึงว่าการที่คุณคุยคนนี้เพื่อลืมคนเก่า ก็จะหมายถึงว่า คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยที่คุณคุยนะคะ มันดูแบบมันดูเหนื่อยอะแล้วคุณก็อาจจะอยากจะเดินไปจากเขาคนนี้แล้วก็ได้ นะคะ energy ของคุณเป็น Queen of Pentacles อยากจะหันกลับมาดูแลตัวเองดีกว่า ไม่อยากจะสนใจเขาแล้วสนใจตัวเองดีกว่านะคะ กลับมาดูแลตัวเองนะคะ กลับมาดูแลหุ่นรูปร่างหน้าตาธุรกิจการงานการเงินของตัวเองดีกว่า energy ของเขาก็เป็น Hangman ไม่รู้สึกว่าเขาเองจะไม่มี ถ้าคุณถอยออกมาจากคนที่คุณคุยแล้วนะคะ ก็จะยังไม่มี energy หรือว่าไม่มี action อะไรจากเขา คือ Hangman เหมือนเขาเองก็อารมณ์แบบว่าถ้าคุณไปเขาก็ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย จะอยู่ก็อยู่จะไปก็ไป เหมือนเขาไม่ได้แคร์แต่บอกลึกเลยนะ คนคนนี้จริงๆแคร์ แต่ทำตัวเหมือนไม่แคร์มากกว่านะคะ energy ของคุณค่ะ Six of Wands energy ของเขา Nine of Swords สุดท้ายแล้วคุณก็อยู่ได้โดยไม่มีเขา แต่ณท้ายที่สุดนะคะ ในวันที่คุณถอยออกมาแล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณดีมากกว่าถ้าไม่มีเขา คนคนนี้จะเข้ามาหาคุณจะ take action เข้ามาหาคุณ โดยที่ เหมือนรู้สึกเหมือนอยากอยู่คุณไว้ยังไม่อยากปล่อยคุณไป แต่ถามว่าจะมี action อะไรมากกว่านี้ไหมเมย์รู้สึกว่าอาจจะยังไม่มีนะคะ แต่จะมีโอกาสที่เขา คนคนนี้จะติดต่อกลับมา แต่จะเป็นฝ่ายคุณมากกว่าที่นิ่งที่เฉยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ Energy ของเขา King of Pentacles จะเป็นการติดต่อกลับมาที่ จะยังเป็นอะไรที่แบบ ยังไงดีอะ ยังทิ้งระยะห่างให้กับคุณนะคะ คุณก็เลยทิ้งระยะห่างให้กับเขา Nine of Pentacles King of Pentacles ในท้ายที่สุดไม่ว่ามีโอกาสที่คุณจะเดินออกมา แล้วคุณก็จะแฮปปี้กับการเป็นโสดของตัวเองกับการดูแลชีวิตของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้จะทนไม่ได้ นะคะ ต่อให้เขาดูว่าเขาไม่แคร์แค่ไหนสุดท้ายแล้วในวันที่คุณเดินออกมา มีโอกาสที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาหาคุณอีก แต่ว่ามันเป็นการกลับมาที่มีระยะห่าง เพราะเขาเองยังไม่อยากปล่อยใจตัวเอง หรือว่ายังไม่ได้อยากให้คุณรู้สึกว่าเขาสนใจอะไรคุณขนาดนั้นนะคะทั้งที่ลึกๆในใจอ่ะเขารู้สึกนะ แต่เขาแค่ ไม่แสดงออกนะคะจะเป็นคนที่ฟอร์มเยอะนะอ่ะ เอาเป็นว่าแล้วแต่ชาวราศีพฤษภตัดสินใจแล้วกันค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วไม่อยากวิ่งตามแล้วนะคะ อยากอยู่คนเดียวดีกว่าดูแลตัวเองดีกว่า เอาเวลาที่ไปให้เขาให้ตัวเองดีกว่า อันนี้เมย์ก็ให้ชาวราศีพฤษภตัดสินใจเองนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่แฟนกันนะคะ มันยังเป็นแค่คนคุยอยู่ แล้วแนวโน้มในความสัมพันธ์นะตอนนี้เมย์รู้สึกว่ามันก็ยังไม่มีอะไรที่จะพัฒนาได้ชัดเจนนะคะ ถ้าดูจากไพ่นะ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภที่มีคนคุยคะ Contentment you can learn to rest in what you already have and already are. Suddenly you remember I'm right here resting in God นะคะไพ่บอกว่าถ้าเหนื่อยก็พัก นะคะ พอใจที่ตัวเองมีดีกว่า ถ้าให้แล้วไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ต้องให้ โอเค พักผ่อนดูแลตัวเอง เอาเวลาที่มีในการที่จะไปให้เขามาใส่ใจตัวเองดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นคนคุยนะคะ something is not for you นะคะขึ้นมาตั้งแต่แล้วว่า something is not for you นะคะ someone is not for you ถ้าคนนี้ไม่ใช่ของคุณ Spirit นะคะเขามีแผนที่ดีกว่า เขามีโอกาสที่จะให้คุณเจอคนที่ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ worth waiting for ก็คือเป็นคนที่คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ อะไรถ้ามันใช่มันคงใช่ตั้งแต่แรกนะคะ เราไม่คงไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย แต่เมย์ไม่ได้บอกว่า ความรักมันไม่คุ้มค่ากับการเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าเราลงทุนลงแรงไปแล้ว แต่ว่าเขาเองกลับนิ่งกลับเฉยนะคะ หรือว่าไม่แสดงท่าทีอะไร อยากจะให้เราวิ่งตามเขาตลอดเมย์รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย มันเป็นความรักเนาะ มันควรจะคุยกันนะคะ เราไม่ได้มาแข่งกันว่าใครชนะ ไม่ได้มาแข่งกันว่าใครจะตกหลุมรักก่อนกัน มันควรจะเป็นอะไรที่แสดงออกชัดเจนกว่านี้ แล้วก็ดีกว่านี้นะคะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นคนคุยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Happy Birthday รักษาสุขภาพเฮงๆรวยๆปังๆ เจอแต่คนดีๆ เจอแต่รักดีๆนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว รบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นความรักนะคะของชาวราศีพฤษภของคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดู energy ของชาวราศีพฤษภกันก่อน energy ของคุณเป็น Three of Cups นะคะ energy ของเขาเป็น Nine of เป็น King of Wands นะคะ ช่วงนี้นะคะ คนคนนี้คนที่เป็นแฟนคุณหรือคู่คุณตอนนี้นะคะ เขาจะดูโฟกัสกับ plan นะคะ ดูอาจจะมี passion มากมายในช่วงนี้ มี plan หลาย ๆ อย่างที่เขาอยากจะทำที่เขาอยากจะทำให้มันสำเร็จนะคะ ตัวคุณเอง Three of Cups นะคะ ณ ตอนนี้คุณก็ยังมีความสุขกับความสัมพันธ์อยู่ ไม่รู้สึกว่าคุณทั้งคู่ก็ยังคุยกันได้ดีนะคะ ยังทำงานร่วมกันได้ดีนะคะ หรือว่าก็ ก็ยังมีความสุขต่อให้เขามี passion อะไรอย่างอื่น แต่แม่รู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่จะทิ้งคุณไว้ข้างหลังนะคะ โดยที่ตัวเองไปข้างหน้าแล้วทิ้งเขาข้างหลัง energy เขาไม่ใช่แนวนั้นนะคะ energy ของคุณ Wheel of Fortune นะคะ energy ของเขา Two of Pentacles ช่วงนี้เขาอาจจะมีเวลาให้คุณน้อยลงนะคะ เพราะเขาอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรเข้ามา บางคนเขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเข้ามานะคะ ส่วนตัวคุณเองไพ่ The Wheel แม่รู้สึกว่าคุณไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากมายนะคะ เหมือนอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิด คุณอยากจะทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขที่สุดนะคะ ก็คือทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนเขาเองแม่รู้สึกว่าเขาเองก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของเขาเองให้ดีที่สุดนะคะ Energy ของคุณ Knight of Cups คุณไม่ได้คาดหวัง เพราะว่าทุกวันนี้คุณเติมเต็มตัวเองได้นะคะ คุณยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ คุณมีความสุขด้วยตัวคุณได้นะคะ เพราะเป็นไพ่9ถ้วย ส่วนของเขาเนี่ย King of Swords คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เวลาจะทำอะไรค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตนะคะ เวลาเขาโฟกัสอะไรเขาก็อยากจะโฟกัสกับสิ่งนั้น เป็นคนที่มีแบบแผนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นคนที่มีความคิด เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเล่นๆ เวลาคบใครก็ไม่น่าจะคบเล่นๆนะคะ เพราะไพ่คิงที่มาทั้งสองใบคือคนที่มีวุฒิภาวะแล้วนะคะ ต่อไป energy ของคุณ Page of Pentacles คุณรักคนคนนี้นะคะ คุณดูแลคนคนนี้นะคะ เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณนะคะ คุณทั้งคู่แม่รู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นทั้งแฟนที่ดีแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนที่ดีให้กันได้นะคะไพ่ energy ของเขาเป็นไพ่ The Devil รู้สึกว่า energy ที่เมย์ได้จากไพ่ตอนนี้นะ ถ้าไม่ใช่การที่เขามีตัวเลือกอีกคนนึง ก็จะหมายถึงว่าเขามีเรื่องอะไรในใจที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยมันไปได้นะคะ บางคนอาจจะเป็น passion เป็นความลุ่มหลงอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาร้อนใจหรือทำให้เขาไม่สบายใจนะคะไม่อยากตัดสินว่ามีคนอื่นนะคะ แต่ถ้า worst case จริงๆ ในกรณีที่แย่จริงๆก็คือคนตอนนี้คู่ของคุณก็อาจจะมีคนอื่น แต่ถามว่าคุณคาดหวังไหม คุณเครียดกับมันไหม energy ของคุณไม่รู้สึกว่าคุณก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะคุณก็มองว่าเขาคือคนที่ดีที่สุด ของคุณหรือว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณตอนนี้ไพ่ Page of Wands ขึ้นมาใน energy ของคุณนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งตกลงคบกันก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นไพ่ของการเพิ่งเริ่มต้นนะคะ เพิ่งทำความรู้จักกันนะคะ แต่ก็อยู่ในจุดที่ คือเอาง่ายๆ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันแล้ว แต่คุณไม่ได้คาดหวังนะคะ คุณ enjoy กับการมีชีวิตร่วมกับเขา แล้วก็ enjoy กับการมีพื้นที่ของตัวเองนะคะ The Devil กับไพ่ Eight of Cups ขึ้นมาใน energy ของเขาเมย์รู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ อะไรที่ไม่เคยอะไรที่เป็นนิสัยแย่ๆมาก่อนมันควรจะเป็น manipulation ก็คือเป็นคนที่ชอบควบคุมชอบบงการนะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่บางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณหรือแก่กว่าคุณก็ได้ คือเป็นคนที่เขาคิดว่าเขาผ่านอะไรมามากกว่าคุณต้องฟังเขา แต่หลังจากนี้ไป The Devil แล้วเป็นไพ่8ถ้วยเมย์รู้สึกว่า มีโอกาสที่เขาจะ จะเดินหันหลังจากนิสัยที่มันทำให้เขารู้สึกว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้พังนะคะ หรือเรื่องแย่ๆที่มันจะเกิดขึ้นไพ่ Eight of Pentacles นะตอนนี้ไม่รู้สึกว่าคุณโฟกัสกับตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะ ชาวราศีพฤษภโฟกัสกับหน้าที่การงาน คุณก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับความรักเลย เพราะถ้าไม่ดูจากไพ่เหมือนคุณแบบว่าอะไรมันจะเกิดก็เกิดอะไรเงี้ยเหมือนบางคนคุณอาจจะผ่านอะไรมาจนคุณปลงแล้วก็ได้นะคะ Energy ของเขา Five of Pentacles คนคนนี้บางทีเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้เขาไม่มีเวลาให้คุณเป็นเพราะว่าเขากำลังพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการเงิน The Devil Eight of Cups นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles น่าจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ช่วงนี้อาจจะเงินขาดมือนะคะ เจอคุณน้อยลงเพราะจำเป็นจะต้องหาเงินมากขึ้น จำเป็นที่จะต้องมีนะคะ บางคนอาจจะเจอกับคนที่ว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ คือเป็นคนที่ยังไงก็ต้องเป็นคนมีเงินตลอด เขาเป็นคนที่ไม่ชอบการไม่มีเงิน ดังนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้มีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมันเป็นการที่เขาอยากจะ อยู่จะรักษาตัวเองนะคะ หรือว่าอยากที่จะแบ่งเวลาตรงนี้ในการทำดูแลชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ การเงินของตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้ ไม่ว่าก็เป็นเรื่องที่สบายใจได้นะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ หลังจากที่สถานการณ์การเงินเขาดีขึ้น หลังจากที่เขาแก้ปัญหาส่วนตัวเขาได้แล้วเนี่ย ไม่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมานะคะ ให้เวลากับคุณเหมือนเดิม แต่เท่าที่เมย์ดูตอนนี้ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณก็สบายๆนะคะ energy คุณสบายๆ คือคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่า โอเค ให้เขาไปแก้ไขตรงนั้นก่อน ไป แก้ไขปัญหาชีวิตก่อน ส่วนคุณก็จะดูแลชีวิตตัวเองไปเรื่อยๆ ทำงานนะคะ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ก็มีความสุขกับตัวเองได้โดยที่คุณเข้าใจเขาแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขานะคะ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภคนที่มีคู่แล้วคะ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภ ของคนที่มีคู่แล้วคะ Self acceptance นะคะ Nothing is more exhausting than endlessly working on yourself. When you offer your whole being to love, self-acceptance arises spontaneously. May I rest in our oneness, dear divine. บางคนนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องมีเท่าไหร่ไม่พอนะคะ ก็คือมีแล้วอยากมีอีกนะคะ ก็คือไม่พออยากได้อีก ไม่เอาแค่นี้ไม่มีความสุขนะคะ อาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะ แต่ไพ่บอกว่าถ้าคุณเป็นคนลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ energy มันไม่ใช่ energy ของคุณนะ ถ้าไม่ดูจากไพ่นะ มันเหมือน ไพ่อยากจะบอกให้คุณเข้าใจว่าที่คู่ของคุณเป็นแบบนี้นะคะ เพราะ energy เขาเป็นยังไง คือเขาไม่สามารถที่จะยอมรับ ตัวเองณตอนนี้ได้ หรือไม่สามารถที่จะยอมรับตัวเองในสถานภาพหรือสถานการณ์ณตอนนี้ได้นะคะ มันเป็นจุดที่เขาเหมือนเขามีเรื่อยๆ เขาอยากจะมีอีก เขาไม่พอนั่นแหละ เขาก็จะวิ่งตามความฝันเขาเรื่อยๆ เขาจะวิ่งตาม passion เขาเรื่อยๆ จนไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะ เอาเป็นว่า ก็ ถ้าคุณ happy กับการอยู่ตรงนี้นะคะ กับการที่คุณเข้าใจนะคะ แล้วก็สนับสนุนให้เขาไปวิ่งตามความฝันของเขา ไม่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดี นะคะ ก็ให้เขาไปวิ่งตามความฝันของเขา แต่ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าเขา ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เคยพอ ไม่เคยหยุด ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเลยนะคะ อาจจะถึงเวลาที่คุณอาจจะต้อง มาพิจารณาว่าคุณจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นะคะ โอเค ก็อย่างที่เมย์จะบอกทุกครั้งว่าเมย์ไม่ตัดสินใจให้นะคะ ก็คือจะแนะนำเท่าที่แนะนำได้ ที่เหลือก็ให้เป็นชาวราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวตัวคุณตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ทั้งหมดเองเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ Happy Birthday เดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนหน้าคลิปหน้านะคะ มีความสุขเฮงๆปังๆ รักษาสุขภาพเจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่คนดีๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเมย์ด้วยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย